กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในกับช่อง Changgrean channel กันหลังจากที่หายไปเกือบเดือนนะ รู้ไหมว่าสาเหตุที่หายมันเพราะอะไร มันเป็นสาเหตุที่มีสมเอมันมี สาเหตุที่สมเหตุสมผลมากนั่นก็คือขี้เกียจนั่นเอง ความขี้เกียจชนะทุกสิ่งนะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมกับความขี้เกียจนี้ก็ไปดูที่ชุมชนได้นะชุมชนช่องนี้แหละอืม โอเคแต่ยังไงเราก็กลับมาละเราก็มาเล่น wolvesville กันสักหน่อยนะ มันก็เป็นมันก็มีอะไรอัปเดตบ้างเนี่ยมันก็มีบทบาทนะอือฮึมีบทบาทเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือ นักเรียนแบบนะฮะ นักเรียนแบบ นักคนขายเนื้อ <laughs> เอานักอะไร คนขายเนื้อแล้วก็มีอะไรอีกน่าจำไม่ได้ละ หมาป่าหวานล้อมอือหือหมาป่าหวานล้อมแล้วอะไรอีก หมาป่าพายุนี่ตรงนี้แล้วก็ มีแค่นี้นะครับบทบาทที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงใน อี พี หน้า อี พี นี้เรามาเล่นกันชิวๆก่อนนะครับอือหือ อ่ะ วันนี้ก็จะพูดช้านิดนึงเพราะว่าอยากพูดช้าๆนะวันนี้เราจะมาเล่นโหมดเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะมันมีเสียงรอเรือด้วยยินดีต้อนรับสู่เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหมู่บ้านกำลังถูกรบกวนด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายชาวบ้านที่ยากจนถูกฟ้าผ่าถูกแช่แข็งและฝนที่ชำระล้างเสื้อผ้าที่ปลอมตัวออกไป อ๋อเสื้อผ้าที่ปลอมตัวน่าจะหมายถึง หมาป่าก็จะโดนเปิดเผยบทบาทนะ หมู่บ้านที่โดนรบกวนสภาพชาวบ้านที่ยากจนถูกฟ้าผ่าน่าจะตายแช่แข็งก็น่าจะตายแหละแล้วก็หมาป่าก็น่าจะ เออเปิดเผยบทบาทโหมดนี้จะมีให้เล่นในช่วงเวลาจำกัดนะครับผมก็เลยเล่นเลยนะ ก็ผมก็ไม่ได้เล่น wolvesville เป็นเวลานานแล้วนะครับเพราะว่ามันขี้เกียจไปเล่น Roblox ไปเล่น Roblox กับโปเกมอนยูไนท์อ่ะเออ เออใครอยากดูโปเกมอนยูไนท์ก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับอือฮึเดี๋ยวผมก็จะลองเล่นดูแต่มันยอดวิวมันน้อยมากนะโปเกมอนยูไนท์ <laughs> ไปดูช่องอื่นมาละมันน้อยมากแล้วก็ ข้อมูลมันอัดแน่นมากกว่า wolvesville นี่อีกนะอัดแน่นมาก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 เลย อ่าเราได้บทเป็นผู้มีลางนะครับผู้มีลาง อ๋อผู้มีลาง ดูบทคนอื่นนะ ก็เคยเล่นให้ดูละเด้งออกเฉยเลย โทรศัพท์มันเริ่มช้านะใช้มานานละ จะโดนแบนไหมเนี่ย ฮะ เขาร่วมไหม เลือกบทเสร็จมันก็เด้งออกอะโคตรแย่เลยอะ อ่า ผมส่องใครดี สองคนใกล้ตัวกันละกัน อาจจะอันตราย อ่า สามเป็นฝั่งดีนะครับ คุณผู้ชม คนนี้คือหนึ่งในชาวบ้าน ตูบ เอาหมอตายเฉยเลย มนุษย์หมาป่าฆ่าหมอ สามดี สามดี สิบร้ายนะ สิบสี่บอกว่าสิบร้าย แต่เดี๋ยวก่อน ผู้มีลางมันมีแค่คนเดียวนะ แปลกนะเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นผู้อย่างรู้ก็ได้นะ แต่ผู้อย่างรู้มันไม่น่าจะบอกว่าร้ายนะคุณผู้ชม มันแปลกไหม ฮะ คุณผู้อย่างรู้มันก็จะบอกบทมาเลย อันนี้มันบอกว่าสิบร้ายมันแปลกๆ ผมว่านักล่าหัวแน่ มีไหม เป็นคนบ้า ไม่ใช่ละ อะไรนี่ งั้นคืนนี้เราว่างนะสิ อะไรคือเราว่าง พลานว่างเจ็ด หมอพางว่างเจ็ด <laughs> ไม่ใช่ว่าง ว่าไอเขียนผิดหรือเปล่า อ๋อว่าง เราคืนนี้เราว่า <laughs> ว่าอะไรเนี่ย โอเค ทะเล เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะโดนหมาป่าแข่งความมืดฆ่าตายนะ เพราะไม่รู้จะโหวตใคร อ๋อสิบเอาสิบ แต่ผมว่าหมาป่ามันมีเยอะกว่านะ ผมตาย ผมว่าผมตาย ไม่น่ารอด อ้าว เออ รอดเฉยเลย เออ ผมลืมสังเกตไปว่าเขาพูดว่าสิบร้อยเออ <laughs> เออ ก็ว่าอยู่ไม่เอาสิบ เออ เริ่มเออแล้วไม่เล่นนาน อ่า ผมต่อมา ผมจะส่องสิบสี่มันเป็นพานนะครับ ผมเลยจะไม่ส่องมันนะ และสิบสี่มันวางเจ็ดมันเลยรู้ งั้นผมก็ส่องคนใกล้ตัวอีกคนหนึ่ง สองสอง สองก็ดีนะฮะ ก็ว่าอยู่สิบสี่รู้ได้ไงมันเป็นพาน เออ ไม่อ่านอะไรเลยเราเนี่ย อ้าว สองตาย อ้าว โดนสาปส่งอีก เออ คุณถูกทำให้ผิดปกติ ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดขอ เสียงกรีดร้อง เอ้ย เสียงกรีดร้องของคุณ คุณไม่สามารถโหวตหรือใช้ความสามารถได้ในวันนี้ และคุณจะตายภายในจบวันนี้มัน dark มากเลย แล้ววันนี้มันอากาศมันเป็นทอร์นาโดด้วย มันรู้ทำอะไรได้นะ นี่ไงวันที่สอง พายุทอร์นาโดเปลี่ยนแปลงผู้เล่นทั้งหมด ฮะ เปลี่ยนแปลงผู้เล่นทั้งหมด หมายความว่ายังไงคุณผู้ชม <laughs> เออสับเปลี่ยนอ๋อสับเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงสับเปลี่ยนสับเปลี่ยนเออ โอ้ยมันเบลอมากเลยวันเนี้ย วันนี้ก็พูดช้าๆด้วยใช่ไหมปกติจะแบบสวมบทพูดเป็นตัวอะไรก็ตามที่เราแต่งตัวเป็นอะ เออเดี๋ยวผมก็จะตัดนะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะ ตอนนี้เขาก็รุมโหวตสิบหกกันนะตอนนี้มีสามกับเก้าโหวตสิบหกเพราะว่าเก้าบอกว่าสิบหกร้าย แล้วสิบสามคู่สิบหกนะอ้างว่าเป็นสสแล้วก็คู่กับสิบหก แต่มันยังไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์แต่ แต่ตอนนี้เป็นสี่แล้วสิบสามว่ามันเป็นสี่ อะไรอ่ะ <laughs> งง สิบหกปัจจุบัน อะไรคือเคลมพานวางสิบสองวางไม่ต้องวางละตายละ เพิ่งสลับเมื่อเช้า ไม่ใช่หรองงไปหมดแล้วตอนนี้เออผมก็งง คืออะไรเนี่ย สี่อะไร อ๋อสิบสามอ่ะมันสลับกับสี่ เขาก็เลยโหวตสิบสามใช่ไหม มันยังงงอยู่นะหมวดนี้มันหมวดแห่งความมึนงง เออ คราวนี้อะไรเนี่ยมีหมอกนะมองอะไรไม่ค่อยเห็นคุณมองไม่เห็นคะแนนโหวตเขาเป็นเรื่องคนอื่นโอ้โหอย่างป่วน คือโหวตไปก็ไม่รู้อะว่าไอ้แม่เขาโหวตไปเราก็ไม่รู้ว่าเราโหวตเออ <laughs> งง เขาโหวตเราก็ไม่รู้ว่าเขาโหวตใครเออ เราวางเก้า เออเพราะว่าเก้ามันเป็นคนบอกไงเก้ามันเป็นคนบอกว่าสิบหกร้าย แต่สิบหกมันยังไม่ตาย และอันนี้คือหมอกด้วยนะหมอกเราจะไม่เห็นว่าใครโหวตใครอ่ะเราก็จะ ไม่รู้ไงว่าเขาอยู่ฝั่งไหนอ่ะมันจะเหมือนกับอีหมาป่าความมืดอ่ะ แต่มันจะไม่ double โหวตของหมาไอ้มันจะไม่ double โหวตของหมาฉะนั้นก็มันหาทางแก้ได้อยู่ถ้าชาวบ้านมันมีเยอะกว่านะ แต่มันอยู่ที่ตอนนี้มันอยู่ที่สาบส่งว่ามันจะเข้าข้างฝ่ายไหนสาบส่งกับคนบ้าสองตัวนี้มันเป็นตัวพลิกเกมในระดับหนึ่งเลยอืมพลิกเกมยังไงเหรอ เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านตายไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แล้วถ้าสาบส่งกับคนบ้าไปช่วยหมาป่ามันก็จะชนะหมาป่าก็อาจจะชนะได้อืม แต่สองตัวนั้นมันจะเห็นแก่ตัวหรือเปล่างั้นลองดูหรือว่ามันจะช่วยชาวบ้าน แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นคนบ้าจะชอบช่วยชาวบ้านมากเลยนะไม่รู้เป็นไร อ่ะดูสิ มันจะเป็นยังไง สิบหกมันน่าจะผมสิบหกตายไหมไม่ตายสิบสามสอสอสี่อ๋อมาครับกามเทพหรือเปล่าคู่สี่เนี่ย เออ สี่ตายตอนนี้หมาป่าลดลงไปสองแล้วสิบกับสี่มันหายไป และตอนนี้เราไม่มีสสมาชุบแล้ว แต่สสไม่ชุบผมก็ดีละผมจะได้พูดมากได้ อืม <laughs> อุตส่าห์รู้ละแต่ไม่มีคนเชื่อน้อยใจ เราพร้อมตายไปพร้อมกับเธอ คัตเตอร์จริงๆนะ สามตายแล้ว เพราะว่าสามมันพูดมากเกินไปว่าตัวเองเป็นพานก็เลยตายเลย <laughs> ขอโทษขอโทษ แต่ตอนนี้ชาวบ้านเหลือน้อยมากๆเลย สาบส่งก็ยังอยู่ อืม อันตรายมากตอนนี้ผมว่า หมาป่ากับสาบส่งมีโอกาสชนะ แต่คนบ้าไม่น่ามีละ ตอนนี้ฟ้าใสแบบนี้หมู่บ้านก็มีความสุข แต่ผมไม่มีความสุขสิครับ ทีมผมหายหมดเลย โอ้ย โดชิ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ อืม เพราะว่ามันยังไม่มีอะไร มันยังเงียบกริบ วันนี้อยู่กับช่อง Changgrean บุ๊กมักนะครับ เรามีกินโดโถอากล้องกันอ้าว ดูละครรักสองเศร้านี่มันสนุกจริงๆเลย เราการกินโดโซเนี่ย อืม ไม่สปอนเซอร์นะแต่มันอร่อย อ้าว น้ำน้ำ อันนี้มีคนงำเงากันงำงำหัวสิบเอ็ด นั่นก็คือเจ็ด เพราะมันไม่รู้จะเอาใครมันก็เลยโหวตสิบเอ็ด ตอนนี้ คนที่หน้าตาคล้ายคลึงมันก็โหวตด้วย อ้าว อืม ตอนนี้สาวส่งกับหมาป่าหายไปอีกหนึ่งตัวแล้ว แต่ผมว่าแพ้ละ เอายังไม่แพ้ เพราะว่าสาวส่งมันหายไปไง แล้วตอนนี้หมาป่ามันมีโอกาสที่เยอะกว่า แต่หมาป่ามันก็หายไปอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เรามาดูกันเหลือหมาป่าจ่าฝูงหนึ่งตัว ทางบ้านเหลือกามเทพ แล้วก็สุ่ม แล้วก็พูดอย่างรู้สารเตี้ยหมอ เออ มันยังชนะได้อยู่ เพราะว่า สาส่งหายไปแล้ว แต่ตอนนี้ที่น่ากลัวก็คือมันจะไปโดนคนบ้าหรือเปล่า นั่นแหละ แต่ไม่น่าโดนหรอก แต่พูดอย่างรู้ไม่เห็นส่องเลยเลย อ๋อ พูดอย่างรู้อาจจะเป็นหนึ่งใน question mark นี่ก็ได้ อืม ตอนนี้สารเตี้ยตายไปอีก สลับที่อีก เออ ตอนนี้สิบหกย้ายมาหนึ่งแล้วหนึ่งย้ายมาสิบหกหรือเปล่า เออ อยู่กับใครไม่รู้ลืมแล้วเนี่ย อือฮึ เมื่อกี้ดูศพ เจ็ดรับแอดด้วยนะครับ เออเขาหวานกันจริง รอดอาชีแต่คุณคุณผู้ชมคิดว่าหนึ่งร้ายไหม เมื่อกี้มันมีคน เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ไอ้เนี่ยเนี่ยเออเลขอะไรโอ้ยช่างเถอะลืมหมดละ กามแล้วก็แปลว่าหนึ่งน่าจะเป็นหมาป่าหรือเปล่าหมาป่าจับฝูงหมาป่า แสนน่ากลัวแสนอันตรายตอนนี้คือมันจะมีคนบ้ากับหมาป่าจ่าฝูง แล้วก็กามใช่ไหม แต่ที่ผมสังเกตมามันจะมีแค่นี้นะครับ ที่หมอมันยังอยู่เนี่ย เพราะว่ามันบั๊กเนี่ยเห็นไหมเออมันตายไปแล้ว มันใช่บั๊กเหรอไม่รู้แต่ผมว่าบั๊ก แต่มันตายไปสองคนเลยนะหมออ่ะ เออ แล้วทำไมนี่มันไม่ตายอ่ะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูนี่ในนี้มันจะดูง่ายกว่าไหมตอนนี้เลขที่รอดก็มีหนึ่ง หกแล้วก็สิบหกมันมีแค่นี้แหละมันมีแค่สามเลขฉะนั้นบทบาทจะเกินสามไม่ได้และสิบหกเป็นกามคนบ้ายังไม่ตายแล้วก็หมาป่าจ่าฝูงยังไม่ตายนะฮะถ้าหมาป่าจ่าฝูงตายเกมคือจบแต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นหมาป่าจ่าฝูงเนี่ยปัญหาแล้วถ้าหมาป่าจ่าฝูงฆ่าใครไปหนึ่งคนหมาป่าจ่าฝูงชนะทันทีเรียบร้อยแพ้ละ แพ้แล้ว กลับมาเล่นก็แพ้เลย เอ้ย เรากินอีกอันดีกว่าเวลโซอร่อยดี กินจนพุงกลางเลยแต่เป็นช่องช้างอ้วน channel ละอ้าว เสียงมันก็เริ่มแก่แล้วนะเพราะว่าผมก็แก่แล้วแหละ เสียงมันก็จะแก่ขึ้นไป เมื่อก่อนเสียงจะแหลมมากนั่นไงมันฆ่าคนบ้าเรียบร้อยแพ้ละ อืม เดาเกมมั่วๆนี่ <laughs> ถูกจริงด้วย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรก็ไม่ต้องกดไลค์เลย แล้วถ้าอยากคุยกับคลิปแบบนี้ก็กดติดตามมาก็ดี ถ้าถึงหนึ่งพัน ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งพันคนก็มีโอกาสทำตังค์ได้ อันนี้อยากได้ตังค์มากๆ แต่มากินขนมแล้วก็ทำคลิปไปแบบนี้ไม่น่าจะได้ตังค์แหละ นั่นไม่ต่อต่ออีกนะขี้เกียจมากๆโอเค สำหรับใครที่อยากดูคลิปแบบนี้นะครับก็สามารถ อ้าว คอมเมนต์บอกว่า มันน่าเกลียดกว่าไฮสปิกอีกแล้วเนี่ยบ๊ายบาย